อ่าจะเริ่มถ่ายประมาณเมษาพฤษภาจะถ่ายจริงเมษพฤษภา
เอ้าเมษาพฤษภาต่อจากหนังไคอ้อเราเสร็จถ้างั้นน่ะ
ใช่
เสร็จจากหนังไคอ้ออุ๋งอิงกับพ่อโจก็จะเล่นละครต่อครับ
อ่า
เย้ขอบ
สงครามหมอลำครับสงครามหมอลำช่องวันัสามสิบสงครามหมอลำช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่เลยคร บ นี
เจอกันปีห่น้าตายอรไทย
นี่คือผู้จัดละครผู้ประพันธ์ละครดังๆอะไรเลยตอนนี้ช่องวันเรื่องอะไรบ้างนะพี่โอ๊ต
ตอนนี้ของช่องวันที่กำลังทำมีผาแดงนางไอ่สิงโตลำซิ่งพลอยน้ำเพชรสามเรื่องที่
ที่กำลังถ่าย
ที่กำลังถ่าย
แต่กำลัง on air ในตอนนี้คือ
เอ่อเทียนซ่อนแสงแต่ไม่ได้ทำอันเนี้ยเป็นเป็นของช่องวัน
อ๋อ ก่อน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 ที่รถแสงคือของพี่โอ๊ตทำเรื่องอะไรนะ
ดังดัง อ่าดังธรณีที่เพิ่งจบไปของตายอรไทย
นี่ นี่ไงของพี่โอ๊ตนี่ไงเรตติ้ง
ตายไทยเล่น
มาก ใช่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 
แฟนพันธุ์แท้อีหลีตัวเนี่ย
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้ช่องวัน
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องถามว่าอยากเล่นบทอะไร
อืม
หอบฝันมาหลังห้านด้วยไหม
ว่าเจ้าหญิงเลย
บทเจ้าหญิงน้อย
อันนี้อันนี้ถือว่ามาท้าบทามแล้วก็จองตัว
เออ
รับเชิญในเรื่องสงครามหมอลำทั้งพ่อทั้งลูกด้วยนะ
สงครามหมอลำ
โอ้
ต้องดูว่าจะมาเล่นอะไร
เอาละแฟนๆสาวหน่อย
มาในบทไหน
แฟนๆโปรโจแฟนๆอีลา ช่องวัน
เอ่ออีกนิดนึงมีคณะหลายคณะที่ทับทามไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเป็นปรากฏการณ์ในวงการหมอลำเช่นเดียวกับไทยอ้อเหมือนกัน
โอ้ยเล
เป็นการรวบรวมตัวท็อปๆของวงการหมอลำอีกแล้ว
ิศ
ถูกต้อง
แต่ของเราจะเป็นบริบทของภาพยนตร์ อันนี้บริบทของละคร ละครไงลูก
อีหลาได้เป็นทั้งนางเอกทั้งนางเอกภาพยนตร์ทั้งนางเอกละครเลยเหรอ
เอามือแรกครับพอกันอยูไซก่อนเอาเกาะลอย
เกาะลอยศรีราชา
เจอกันนะครับพี่ลาแล้วก็จะเดินทางไปเนาะไปไปเจอกันนะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อย
อ่า
เอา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 ต้องปูนเอาต้องปูนดีพิษแล้วทีนี้เอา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 ต้องปูนดีพิษแล้วเอาเอาเอา
พระเอกเจ้ากันนี่เป็นบ่
เอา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 บ่จบเพลงซ้ำทีนี่
ขอกล้องเราหน่อยวันอีกลูกขอกล้องเราถ่ายหนังสวยพ่อด้วย
คืนนี้เจอกันที่เกาะลอยศรีราชานะครับ น่าจะเป็นงานลอยกระทงเขาจัดสิบวันสิบคืนเลย
เบิดแล้ว
เอาเอาใส่อีกแล้วนะ เราเก็บของหมดหรือยังคะพี่มันเอง
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วเนาะ
เอาแม่
โอเคค่ะ เสร็จแล้ว fitting fitting ชุดวันนี้เราก็เสร็จแล้ว ผ่านไปกี่ชุดคะวันนี้
เอาไปมาอยาก
ว้า
เป็นไงบ้างน้องอุ๋งอิง
สิบ
ที่หนักที่สุดก็จะเป็นชุดลำ
แต่ละเซตคือน่ารักมากแต่ละชุด
หนักที่สุดคือชุดลำใช่ไหม
ชุดลำก็สวย อุ๊ย รอชม
รอชม
ไม่ลำอะไรต้องรอดู
แต่ว่า ไม่สำคัญหรอกเพราะฉัน fitting กันเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญ ใครแอบไปเที่ยว
ไม่ได้ไปเที่ยว
ใครแอบไปเที่ยว
หน
เขาไปูกินอะไรนะ
แอบไปเที่ยวหรือเปล่า
ไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ เช็คก่อน
บอกเลยนะว่า บทน้องอุ๋งอิงก็คือจึ้งมาก
ใช่
รอชมเลยนะครับผมแค่ภาพ fitting กับขนลุกแล้ว เดี๋ยวไปส่งคู่รถกัน
โอ๊ย
มีคนไปเที่ยวมาค่ะ
เราไม่ได้เที่ยวเลย เราไม่ได้หนีเที่ยวเลยนะ
มีคนไปเที่ยว มีคนไปเที่ยว ประกาศยืมรถค่ะ
ประกาศอยู่
นี่เดี๋ยวพ่อ
นี่เลยพ่อ
อีหลาพ่อมาถาม
นี่พ่ออยู่พี่ อยู่นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เสื้ออยู่บนรถ
เจอกันแน่นอนกับสาวน้อยเพชรแพงเต็มวง
เขาบอกว่าวิววิวแบบนี้เนี่ยอ๋อ
สวยดีสวยมาก
อะ อะไร อะไรนะ เพลงในกรุงเทพอะ
มหานครถึงมหานคร
เออ <laughs> อ้าว ชีวิตมหานครค่ะ
เออ
ชีวิตมหานครบ่
เออเออ
แต่งเพลงออกมาบ่ ชีวิตมหานคร
เออ
อะไร ชีวิตดีๆที่
ไม่รู้
สวัสดีครับ
ลงตัว
ชีวิตดีๆที่ลุงลัง
ชีวิตดี ๆ ที่รุงรังมาก
ใครเกือบกลับมาไม่ได้
เชิญ
เออ
ไปเที่ยวเรากลับ
ล่าสุด
ดีไซน์ไอคิว
มาไม่ได้
เดี๋ยว ล่าสุดไปเนาะ แม่หน่อยที่ไหนอะ เรา เรามาจากตรงไหน
เออ
เรามาจากตรงไหน
ลืมดูชื่อ
ลืมดูชื่อ
เออ
บออันในกลุ่มมันมีที่ทรงไว้อยู่
เออ
แต่ว่าบ่อาจจะบ่ได้เปิดเบิ่ง
เออ แม่หน่อยเรามาจ
แม่หน่อยก็มีตำแหน่งเด้ที่เราว่าที่ไปหม้องนี้อะ
เออ มีอยู่แต่ว่าก็ย้านปากมาบ่ บ่ถูกจั่งซี้น่ะ แต่มันอยู่ใกล้ใกล้เองเดะ
เอ้ามีเกิดมันหนึ่งกิโลเดียวมาเหลือ
แม่น นี่ใกล้ใกล้หนึ่งเนี่ย
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องครับขออนุญาตเดินทางแล้วไปเลยของเรา
อา พี่น้องค่ะ
เจอกันก่อนลอย
พ้อกันอยู่เกาะลอยศรีราชาจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะ
เจอกันที่งาน